ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วติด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  โอ้ขึ้นได้ไหมน่ะ ระวังไหลระวังไหลฟางฟางฟาง ขึ้นไม่ได้ ฟางก้อนครับหนักเหมือนกันนะครับ มัดหนึ่งหลายสิบกิโล อ้าว ขุดอีกขุดอีก ตั้งลำใหม่ ตั้งลำตั้งลำ เออ รถขนฟางครับรถขนเฟือง ถอยตั้งลำ ถอยตั้งลำก่อน ไปเลยไปเลย เอ้ย ดัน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  ถอยมาตั้งลำใหม่ตั้งลำใหม่ น้ำหนักแล้วมันชันด้วย ถอยมาถอยมา เอาเฟืองออก เอาเฟืองบนล้อออก นี่ครับ เครื่องก้อนมันหนักครับ แต่ละก้อนบ่แม่นเบาๆเด้อนะครับ ฟางก้อน ไม่เบานะครับเนี่ย ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนี่ก็ไม่ใช่เบาๆนี่ครับ ทุ่งนา เก็บเข้าโกดังฟาง อืม อืม ลุ้นครับขึ้นได้อีกไหมนี่ลุ้นก่อน